คลิปนี้ที่สุดครับจะพามาชมรถไฟฟ้าไฮไลท์เด่นภายในงานว่ามีคันไหนที่เปิดตัวบ้างต้องบอกว่าโปรโมชั่นและราคาแข่งขันกันดุเดือดสุดๆรวมไปถึงรถน้ำมันรถไฮบริดแบบครบจบในคลิปเดียวเหมือนมาเดินงานจริงๆส่วนไฮไลท์จะมีคันไหนไปชมกันเลยครับ เราขอเริ่มกันที่กลุ่มแบรนด์จีนก่อนเลยเรียกได้ว่าจับจองพื้นที่ไปค่อนงานกับแบรนด์แรกที่กำลังมาแรงอย่าง AION ที่ในงานนี้จะเปิดราคา AION V รถไฟฟ้า เอส ยู วี ที่มาพร้อมสเปคน่าใช้ด้วยกำลัง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดถึง หกร้อยสอง กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ในราคาเร้าใจสุดๆ เข้ามาสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Honda ซี อาร์ วี หรือแม้แต่ Neta X BYD atto สาม ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ในบูธของ AION ยังมีรถที่น่าสนใจอีกหลายรุ่น ทั้ง Hi-Tech เอช ที ที่เพิ่งเปิดราคาไป รวมถึงรุ่นที่ขายในตอนนี้อย่าง AION Y Plus รถทุกรุ่นพร้อมเปิดให้จองแล้ว ลองสอบถามกันได้ที่บูธ AION เลย BYD กับ Denza ในงานนี้ได้เปิดราคา Sealion เซเว่นในไทยซักที่ หลังจากที่เราได้ไปลองขับกัน มีให้เลือกทั้งรุ่นขับ สอง และขับ สี่ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งถึงสอง ตัว แรงสุด สามร้อยสิบสามถึงห้าร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบถึงหกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเบแบตเตอรี่ หกร้อย โวลต์ขนาดเท่ากันทั้งสองขุมพลัง ความจุ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นอกจากนี้ยังมีแบรนด์หรูอย่าง Denza ก็มี ดี ไนน์ ที่เพิ่งเปิดตัวในราคาสุดเร้าใจมาโชว์ในงานนี้ด้วยเช่นกัน Geely ค่ายจีนน้องใหม่ที่เริ่มทำตลาดในบ้านเรา หลังจากให้ค่ายในเครือทำตลาดมาสักพัก ประเดิมด้วยรถรุ่นแรกกับ Geely EX five สร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์ม จี อี เอ ร่วมรถในเครืออย่าง zeekr X และ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ พร้อมสเปคจัดเต็มขุมพลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แบต แอล เอฟ พี หกสิบจุดสองสอง กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี เปิดราคาพร้อมจองกันแล้วในงานนี้เลย Deepal and avatr สองแบรนด์มาแรงภายใต้เครือฉางอัน ได้ฤกษ์เปิดตัวกับ Deepal อี ศูนย์ เจ็ด กระบะ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า ถือว่าตอบโจทย์คนรักรถอเนกประสงค์มากเลยทีเดียว ด้วยกำลังจากมอเตอร์ หนึ่งถึงสอง ตัว แรงสุด สามร้อยสี่สิบสองถึงห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบห้าถึงหกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบต แปดร้อย โวลต์ ความจุ แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี เปิดให้จองกันแล้ว นอกจากนี้ในบูธของฉางอันยังโชว์รถแบรนด์หรูในเครือ avatr รวมถึงรถขนาดเล็กกระทัดรัดอย่างฉางอันลูมินอีกด้วย ว่าแต่น้องเขาง่วงจนหลับคาโชว์รูมไปแล้วหรือยังนะ XPeng อีกหนึ่งแบรนด์พรีเมียมจากจีนที่เพิ่งเปิดตัว G Six ไป มาคราวนี้เป็นคิวของ เอ็กซ์ ไนน์ รถตู้ไฟฟ้าท้ายลาดแบบคูเป้ พร้อมท้าชน zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า ด้วยกำลังแรงสุด สามร้อยยี่สิบ ม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พ่วงแบต แปดร้อย โวลต์ ความจุ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวมีจอความบันเทิงด้านหลังขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วกันเลย พร้อมเปิดราคาให้จองในงานนี้แล้ว มาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับกับริดาร่าอันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ในเครือ Geely Group ด้วยเหมือนกันนะครับ เปิดตัวขายรุ่นแรกกับนี่เลย อาร์ ดี ซิกซ์ รถกระบะไฟฟ้าพื้นฐานรถเก๋งคันแรกในไทยนะครับ ชูจุดเด่นตรงที่ความสบายในห้องโดยสาร สไตล์เนี่ย feeling เหมือนรถ เอส ยู วี เลย และความอเนกประสงค์นะครับของพื้นที่กระบะท้าย และอีกสารพัดออปชั่นกุ๊กกิ๊กนะฮะในราคาเริ่มต้นไม่ถึงล้าน ราคาถือว่าทำได้ดีพอสมควรทีเดียว ใครอยากลองสัมผัสคันจริงพร้อมทดลองขับนะในสนามทางเรียบกับสนามออฟโรดมางานเดียวจบเลยนะครับ Zeekr แบรนด์พรีเมียมภายใต้เครือ Geely นอกจากในงานนี้จะโชว์ Zeekr X รถ Compact เอส ยู วี และรถ เอ็ม พี วี สุดหรูอย่าง Zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า แล้ว ยังพาอีกคันหนึ่งมานำเสนอกับเจ้า เซเว่น เอ็กซ์ รถ เอส ยู วี ที่น่าจับตามองเปิดตัวในปีถัดไป ใครจับจ้องไว้อยู่มาดูคันจริงกันได้ในงานนี้เลย Leapmotor อีกหนึ่งแบรนด์จีนที่ขอบุกไทยเปิดตัวขายรถรุ่นแรกกับ ซี สิบ รถ C เอส ยู วี ไฟฟ้าที่พร้อมสู้กับ BYD atto 3 ซึ่งเป็นเจ้าตลาดในตอนนี้ ด้วยมอเตอร์ สองร้อยสิบแปด ม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พ่วงแบตความจุ หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนรถยุโรป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว อีกหนึ่งแบรนด์น้องใหม่กับจุนเหยาออโต้แบรนด์ชื่อไม่คุ้น บริษัทเครือเดียวกันกับจุนเหยาแอร์ไลน์สายการบินของจีน ประเดิมรุ่นแรกด้วย เจ วาย Air รถไฟฟ้า สี่ segment ที่มีฐานล้อยาวกว่าคู่แข่ง พร้อมมอเตอร์ สองร้อยสี่ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พ่วงแบต ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่ กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เอ็น ดี ดี ซี ด้วยราคาเริ่มต้นไม่ถึง แปดแสน บาท โดยงานนี้ถือเป็นงานแรกที่คนทั่วไปได้ชมรถคันจริงของ เจ วาย Air กันเลยนะ สำหรับ Omoda and Jaecoo แบรนด์ย่อยในเครือเชอรี่ รอบนี้นำ concept car ของค่ายมาโชว์ ได้แก่ iCar เอ็กซ์ ห้าสิบ และ อี ศูนย์ ห้า Concept Car รวมถึงรถที่อาจจะมาขายไทยอย่าง Omoda ไนน์ รถ เอส ยู วี ขั้นใหญ่กว่า Honda ซี อาร์ วี ไปอีกขั้น และ Jaecoo เซเว่น รถ เอส ยู วี ขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับ BYD Sealion หก แบบสุดๆ โฟตอน รอบนี้ก็ยังขนรถบรรทุกไฟฟ้ามาโชว์ในงานนี้อีกเช่นเคย ใครที่กำลังมองหารถที่จะช่วยให้กิจการของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นก็ลองมาดูกันได้ เนต้าในบูธก็ยังมีรถใหม่เหมือนเดิม ทั้ง Neta X รถไฟฟ้า เอส ยู วี ที่กำลังมาแรง รวมถึง Neta วี ทู รถขายดีของค่ายก็มีมาให้ชมกันครบ wuling เจ้าพ่อรถไฟฟ้าสายมินิก็ขนรถมาครบ ทั้ง wuling แอร์คันเล็กสองที่นั่ง รวมถึงคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างบิงโก MG รอบนี้มาพร้อมกับบูธใหญ่เช่นเคยขนกันมาเกือบทุกรุ่น ไฮไลท์เด่นของงานนี้คือ ไอ เอ็ม ซิก พวงมาลัยขวาที่แรกของโลก ในจีนจะอยู่ภายใต้แบรนด์เครือ ไอ เอ็ม Motors ที่เป็นแบรนด์หรู แต่พอเข้ามาขายในไทยจะใช้ภายใต้ MG เหมือนกับ Maxus นั่นเอง ไอ เอ็ม ซิก โดยรวมจะเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าทรงคูเป้ท้ายลาด มอเตอร์ไฟฟ้าแรงสุด สามร้อยสิบสี่ถึงเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย นิวตันเมตร มีทั้งรุ่นขับ สอง และขับ สี่ พ่วงแบต แปดร้อย โวลต์ ความจุ เจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสิบถึงเจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นอกจากนี้ยังมีรถเล็กที่หลายคนสนใจ อย่าง เอ็ม จี สาม Hybrid Plus และ Maxus เซเว่น ที่เพิ่งประกาศลดราคาไปก่อนหน้านี้ Great Wall Motor รอบนี้กลับมาแบบเบาๆ ด้วยบูธสุดอลังการเหมือนเคย ไฮไลท์เด่นของงานคือ Poer Sahara เอช อี วี กระบะไฮบริดรุ่นแรกของเมืองไทย มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า มีสไตล์แตกต่างจากกระบะในบ้านเราที่เน้นความดุดัน แต่ Poer Sahara มาในแนวเรียบหรูดูดี แนวเดียวกันกับรุ่นพี่อย่างแทงห้าร้อย พร้อมเปิดราคาให้จับจองกันแล้วในงานนี้ ส่วนรุ่นอื่นก็มีโปรแรงพร้อมแจกทองเป็นล้านด้วยนะครับ และแบรนด์ King Long เจ้าพ่อรถเพื่อการพาณิชย์จากจีน ได้เริ่มเปิดตัวกระบะไฟฟ้าดราก้อนอย่างเป็นทางการ พร้อมแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายลุยเต็มสูบพร้อมเปิดรายละเอียดภายในงานนี้ใครเป็นสายขนเยอะเอาไปต่อยอดธุรกิจแถมยังรักโลกด้วยรถไฟฟ้าก็แวะเวียนมาดูกันได้นะครับ ขอข้ามฟากมาที่ค่ายเกาหลีซารังเฮโยกันบ้างกับ Hyundai แม้ว่ารอบนี้ไม่มีเปิดตัวรถใหม่ในงาน แต่มีไฮไลท์เด่นกับ Hyundai Palisade รถ เอส ยู วี สุดพรีเมียมเจ็ดที่นั่ง ที่เพิ่งเปิดตัวและราคาไป ได้มาโชว์ตัวออกงานมอเตอร์กับทุกคนเป็นที่นี่ที่แรกเลยนะครับ นอกจากนี้ในบูธของ Hyundai ยังมีรถไฟฟ้าตัวชูโรงของค่าย อย่าง Ioniq ไฟว์ และตัวแรงอย่าง Ioniq ไฟว์ เอ็น รวมถึง Ioniq หก ที่พร้อมให้จับจองในบ้านเราแล้วตอนนี้ และอีกค่ายเกาหลีกับ Kia ที่แม้ว่ารอบนี้จะไม่ได้มีเปิดตัวรถใหม่ แต่ไฮไลท์ของบูธกับรถไฟฟ้า Kia อี วี ไฟว์ จี ที Line ที่เพิ่งเปิดราคาไปก่อนหน้านี้ โดยเป็นรถนำเข้าทั้งคันจากจีน นอกจากนี้ในบูธยังมีรุ่นอื่นๆที่ขายในไทยให้เลือกชมกันครบๆ ถัดมาที่กลุ่มค่ายรถ mass กับกลุ่มค่ายญี่ปุ่นและอเมริกาก็มากันแบบจัดเต็ม เริ่มกันที่ Isuzu รอบนี้ไม่ได้มีเปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่มีเครื่องยนต์ใหม่จัดเต็มแบบ สองจุดสอง Max Force ใส่มาให้ทั้ง D-Max และ Mu X ซึ่งเราได้ไปลองสมรรถนะเครื่องใหม่กันแล้ว พบว่าดีกว่าเดิมมากๆ และภายในยังมี D-Max พร้อมชุดแต่งมากมาย ทั้งแต่งซิ่งและแต่งลุยให้ดูเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับ Ford ยังคงเน้นไปที่ความดุดันไม่เกรงใจใครเช่นเคย จัด line-up มาครบๆ ทั้งกระบะและ พี พี วี ไฮไลท์เด่นของงานนี้คือ Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ใช้ยาแรปเตี้ย กระบะที่ไม่ได้ซิ่งแค่หน้าตา แต่มาพร้อมเครื่องดีเซล วี หก ที่ใส่ใน Everest และ Ranger Wildtrak ก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่าพร้อมซิ่งจากโรงงานแทบไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย แถมรอบนี้ Ford ยังจัดโปรเด็ดอีกมากมายด้วยนะ
สำหรับ สอง สีพี่น้องนะฮะ Toyota กับ Lexus นะครับ เริ่มกันที่ Toyota ก่อน พกรถไฮไลท์เด่นคันนี้ครับ All New Toyota Camry เนี่ยมาโชว์ตัวแน่นอนนะครับ กับอีกคันหนึ่งคือ Toyota Corolla Altis รุ่น จี อาร์ Sport ปรับลุคดีไซน์เนี่ยให้มีความสปอร์ตแบบเต็มขั้น รวมถึงคันนั้นด้วยนะฮะ จี อาร์ Corolla รอบนี้ก็กลับมาโชว์ตัวอีกครั้ง และแบรนด์พรีเมียมอย่าง Lexus นะครับ นอกจากขนรถเนี่ยมาโชว์ครบทุก line-up แล้วยังเปิดตัวนี่เลยฮะ แอล บี เอ็กซ์ Bespoke ออกแบบรถได้ดังใจเราเพียงคันเดียวในโลกนะฮะปล่อยให้เราเนี่ยสามารถครับ custom ได้ทั้งสีภายนอกตัวถัง วัสดุภายในการตัดเย็บลายล้อรวมถึงชุดแต่งเนี่ยให้เป็นคันเดียวของเราบนโลกใบนี้นะครับ
สำหรับ Honda ไฮไลท์เด่นคงหนีไม่พ้น Honda Civic อี เอช อี วี ที่ปรับโฉมไปเมื่อกลางปี และ Honda เอช อาร์ วี Minor Change พร้อมราคาเริ่มต้นใหม่ไม่ถึง เก้าแสน เร้าใจสุดๆ สำหรับบูธนิสสันรอบนี้ไม่เงียบเหงาเหมือนเคย เพราะคราวนี้มาพร้อมกับนิสสันเซเรนาเปิดตัวในบ้านเราซักทีด้วยราคาตลาดแตกถ้าไม่นับรถไฟฟ้าจีนนะ ถือว่าถูกกว่ารถ segment เดียวกันในตลาด แม้ว่าจะยังเป็นโฉมเก่า ซี ยี่สิบเจ็ด ช้ากว่าตลาดโลกอยู่นิดหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าน่าใช้เลยทีเดียวครับ Mazda ในรอบนี้ดูเหมือนจะมีสีสันกว่ารอบก่อนๆ มีรถปรับโฉมใหม่ถึง สอง รุ่นด้วยกัน เริ่มกันที่ บี ที ห้าสิบ Minor Change เผยโฉมครั้งแรกในโลกที่งานนี้เลยทีเดียว มารอดูกันว่าจะถูกใจชาวไทยไหมนะ ไฮไลท์เด่นอีกคันคือ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ รุ่นปรับโฉม Minor Change ล่าสุด พร้อมหั่นราคาลงเริ่มที่ล้านต้นๆเท่านั้น Suzuki ก็ยังคงขนรถมาโชว์กันอย่างคับคั่งเช่นเคย พร้อมเปิดให้จองจิมนี่เจ้าจิ๋วขาลุยกันอีกรอบ ใครสนใจต้องรีบหน่อยนะ มาถึงแบรนด์สุดท้ายในกลุ่มนี้กับ Mitsubishi เอ้ย Mitsubishi รอบนี้ก็มาโชว์ตัวกันครบตั้งแต่ Triton Xpander แต่ใครที่รอให้ขาย X-Force อยู่ปีนี้ยังไม่มานะครับ ใครสนใจแวะมาที่บูธ Mitsu กันได้เลย ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ จี๊ปรอบนี้ก็ขนโปรโมชั่นมาอย่างคับคั่ง ใครที่สนใจรถสายลุยแบบนี้ลองแวะมาดูได้ที่บูธเขาเลย ค่ายสิงห์ลำพองอย่างเปอร์โยก็ยังตบเท้าเข้ามาร่วมงานนี้พร้อมนำ line-up เดิมมาโชว์ทั้ง สี่ศูนย์แปด ไปจนถึงรถ เอส ยู วี รุ่นอื่นๆ รวมถึงโปรที่น่าสนใจในงานนี้
สำหรับบูธวอลโว่นะครับไฮไลท์เด่นในงานคงหนีไม่พ้นเจ้าคันนี้เลย รถ เอส ยู วี ไฟฟ้านะฮะเบาะ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งกับ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เปิดตัวมานะฮะด้วยขุมพลังเนี่ยแรงสุด ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด เก้าร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุดฮะ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี เปิดราคามาสุดว้าวเริ่มต้นเพียง สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทแค่นั้นเอง
ค่ายใบพัดฟ้าขาว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไฮไลท์อยู่ที่การเปิดตัว All New เอ็กซ์ สาม รหัส จี สี่สิบห้า Model Change ใหม่หมดทั้งคัน มีดีไซน์ที่หลายคนอาจจะคิดว่ามันเหมือนกับคาปิบาร่า เปิดตัวขายในไทยทั้งหมด สอง รุ่นย่อย มินิก็เอารถมาครบกับรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงอย่าง Mini Cooper เอส อี ด้วยราคาเปิดตัวต่ำกว่า สอง ล้าน แต่ไฮไลท์เด่นตัวจริงคือ Mini Countryman S All โฟร์ รุ่นขายดีที่เปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคัน ค่ายดาวสามแฉก Mercedes-Benz รอบนี้ยังอยู่ริมหอพร้อม line-up จัดเต็มเช่นเคย ไฮไลท์คงหนีไม่พ้น จี ห้าแปดศูนย์ อี คิว Technology รถไฟฟ้าทรงกล่องอนุรักษ์นิยมของ G-Class ไว้ในตำนานอย่างครบถ้วน เปิดราคาสุดว้าวเริ่มต้นเพียง เก้าล้านห้าแสน บาท รวมถึง จี สี่ห้าศูนย์ ดี สำหรับผู้ที่ยังชอบเครื่องยนต์อยู่ และยังโชว์รถรุ่นใหม่อีกหลายรุ่น ทั้ง อี สามห้าศูนย์ อี Exclusive ในขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่รอบนี้โลโก้เบนซ์ตราดาวกลับมาลอยตัวเหนือฝากระโปรงหน้าอีกครั้ง รวมไปถึงรถหรูสุดใน line-up อย่าง Mercedes Maybach ที่มีทั้ง อี คิว เอส หกแปดศูนย์ เอส ยู วี ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ เอส ห้าแปดศูนย์ อี Premium ซีดาน Plug-in Hybrid รุ่นเรือธง เจ้าพ่อรถไฟฟ้าสุดล้ำอย่างเทสลารอบนี้มาในแนวมินิมอลเช่นเคย มีคันไหนมาโชว์ก็ตามนี้แหละนะ ค่ายรถซุปเปอร์คาร์โลตัสที่ไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ตรอบนี้มาพร้อมกับเปิดตัวแผนก custom Lotus Chapman Bespoke เป็นประเทศที่ สอง ของโลก และเป็นประเทศแรกใน Southeast Asia ภายในบูธมีการโชว์ตัวรถไฟฟ้าครบทุก line-up ในไทย สำหรับค่าย Porsche ยังมาพร้อมกับสีสันสดใสพร้อม line-up รถไฟฟ้าที่มากขึ้น เพราะนอกจาก Taycan แล้วยังมี Macan อี วี เข้ามาเสริมทัพอีกแรง ที่บูธ Audi ปีนี้ยังขน line-up มากันอย่างคับคั่งเช่นเคย ตั้งแต่รถครอบครัวไปจนถึงสายซิ่งสมรรถนะสูง ส่วน เอส ยู วี คิว เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวไปก็มาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายตรีศูนย์กับ Maserati ปีนี้ไม่ได้มีรถเปิดตัวใหม่ในงาน แต่ก็มีรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นล่าสุดอย่าง Grecale Folgore พร้อมขายในงานด้วยเช่นกัน
และทั้งหมดนี้ครับคือความตั้งใจของพวกเราชาวที่สุดนะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นครับรถไฮไลท์เด่นในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ บูธละนิดบูธละหน่อยก็ยังดีเผื่อครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไม่มีโอกาสมาเดินงานนี้ด้วยตัวเองอยู่ต่างจังหวัดอยู่อย่างนี้นะครับส่วนใครที่อยู่ละแวกนี้ก็มาดูได้นะครับที่ Impact Challenger ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบ ธันวาคมนะครับและถ้าคุณเนี่ยชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยดูน้อยๆด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย